สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับ เด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันจันทร์ที่สองของเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านดอนถ้อยพี่น้องอำเภออากาศจังหวัดสกลนครพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพามาสอบถามราคางัวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้งัวก็รู้สึกว่ามีหลายอยู่เด้พี่น้องงัวก็อยากหลายเขาหลายอยู่ แต่ราคาก็ช่วงนี้เป็นยังไงพี่น้องมาเบิ่งนำกัน มีคนมาหาซื้อไปเลี้ยงบ่แต่ว่ามื้อนี้เวียดนามเขาได้พี่น้องเพราะว่าด่านเริ่มเปิดแล้วเวียดนามก็เริ่มมาแล้วเห็นเวียดแล้วพี่น้อง ก็ตลาดคือสิคึกคักอยู่ดอกคันเวียดเขาเพราะว่าก็พอได้ขายให้เวียดแหล้วพี่น้องตลาดหลักของไทยก็ส่งให้เวียดนั่นละเป็นหลัก แต่ว่าไทยซื้อกันมันก็บ่ซื้อเรื่องซื้อมันบ่หลายคือเวียดนามอันเวียดนามเขามาก็เขาบัดซื้อหลาย ไทยผัดบ่เลี้ยงเด้พี่น้องคุมื้อเขาเจ้าเศร้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเด้คนไทยเขาเจ้าว่ามันถือถือกว่าหมูว่าซั่นหมูแพงกว่าเขาหันไปเลี้ยงหมูบ่แล้วพี่น้อง งัวควายแล้วบ่มีคนอยากซื้อเลี้ยงมีแต่ขายให้เวียดนามแล้วเขาเจ้าซื้อไปเฮ็ดเนื้อเฮ็ดไข่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นไดมื้อนี้ก็ได้ ตัวละจักพันละนี่ ของแท้ๆเลย ตัวละจักบาทละหัวหน้านี่
ผู้เล่อยากได้สิบสามห้าร้อยครับ
สองตัวโอ้นี่ นี่พี่น้อง เป็นตัวแม่บ่ล่ะ
ตัวแม่ทั้งสองครับ
แม่ เป็นแม่นางหน่อยพี่น้อง หมื่นสามพันห้าร้อยราคาห้อง
ครับห้อง
โอ้โอ้มีน้องคุณว่าราคาห้องว่าสันหัวเล่มาจากตัวละมือนี่โอ้อันนี้สิบสามเป็นเล่ตัวแม่พี่น้อง อันนี้ให้จักบาทประเคิกนี่
ห้องเจ็ดพันครับผม
ตัวนี้เจ็ดพันเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่า
ได้เบิดมือ
เจ็ดพันว่าสันเป็นงัวใส่หน่อยๆพี่น้อง ราคาห้องต่อรองเอาเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
สองศูนย์สองสี่
สองศูนย์สองสี่ห้อยยัง
ห้อยต้นนะครับนายอครับ
ห้อยต้นพี่น้องนี่เป็นงัวน้อยพี่น้องใส่น้อยงัวเลี้ยงพอดีเลี้ยงพี่น้องนี่เป็นตัวเมเด้พี่น้องสิบสามห้องไว้ซื่อๆพี่น้องบัดขายสิบ่ฮอดดอกเอาตัวนี้เจ็ดพันมาสั่นราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อต่อเอาพี่น้องต่อเอา ลูกแม่อย่างดี นี่ต้องใส่งัวเป็นลูกแรก เป็นงัวไทยพี่น้อง ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทราคาห้องต่อได้อีกอยู่
มันเตียวสิว่า
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
นี่น้อง
สามเจ็ดสามสี่ลูกตัวแม่พี่น้อง นี่สิบเอ็ดเจ็ดร้อยเพิ่นว่า นี่พี่น้อง
กูนี่กูนี่
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเป็นตัวเดียว
บ่เล่ตัวนี้ไหม
ขายควาย
อยากเห็นน่ะติดตามขนาด
<laughs> บ่อีหลาอยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านหนองดูจ้ะ
ฮะ
บ้านหนองดูจ้ะ
บ้านหนองดุด โอ้มาหยังละมื้อนี่ขายควายได้ขายแล้วบ่รู้ล่ะ ขายแล้วไป ขายไผขายเวียดบ่แล้วขายคนไทย โอ้ขายพวกแพร่เนาะอีหลาไปไปโรงเรียนบ่หรือหยุด
วันนี้วันหยุด
มันหยุดเนาะมาขายควายพี่น้องหัดไปได้ห้อยนั่งห้อยเด้อมาขายตลอดเด้อลูกหลานเด้อโอ้ห้องไว้สิบสองห้าร้อยนี่พี่น้องสิลูกสองลูกสามเลยเนาะเนาะแม่ก็ร้อยเศร้ากว่าๆเลยพี่น้อง ราคาอยู่หมื่นสองพันห้าร้อยลูกตัวเถิกเนาะลูกตัวผู้ราคาต่อรองได้พี่น้องอ่ามาจากตัวล่ะมาโคมเดียวโคมเดียวเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สองศูนย์เก้าหก
สองศูนย์เก้าหกของคุณพ่อ
ก็เรา
พ่อเราเด้อพ่อเราเด้อพี่น้องเด้อนี่ราคาต่อเอาพี่น้องเพิ่นว่า เป็นงัวไทยงัวไทย
หยังเที่ยงสิบสามน่ะ
เพียงเพียงเพียงหมื่นบ่
ขาย
เพียงหมื่น
อ่าเที่ยงสิบสามขาย
หมื่นโอ้หมื่นมันสูงกว่าแปดพันพุ่นเด้
เออ
นะเพิ่นให้ดีอยู่เด้อล่ะปลาเช่นให้ดีอยู่
ไม่ได้ขายดอกครับไม่ได้ขายดอก
บ่
เออ
หูมันกระแวง
แบ่งกระยาหูมันดอก
หูแวง
มันไม่หูเอาไปใส่แกงขี้เหล็ก
โอ้หูปลาจีแกงกินล่ะ
คอย บานคอยจะปานออกหูหนึงบานนี่ไม่ได้ที
โอ้อยากได้สิบสามบ่ติอยากได้นั่น
อยากได้
แล้วแล้วแล้วเพียงเพียง
ว่าขายเจ้าดอก
เอา
คอยลุก
ข่อยก็บ่ได้เส้นนี่ล่ะข่อยก็
เนาะซื้อเงินสดอยู่
ว่าได้เส้นยาบาทไป
ต้องใช้ซื้อแค่ขายกัน มันยังได้ซื้อกันมีแต่เจ้าละเว้าเล่น
ว่าได้เรียนเลย
นี่พี่น้อง
สิบสามเลยเอาเงินมาคอยเอาว่าให้นี่จบของแท้
เนาะ สิบสามผู้หนึงเอาผู้หนึงเอาหัวไปผู้หนึงเอาเงินมา
สูงก็สูงมันว่าเตี้ย
มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ว่าว่าสาวสาวๆผู้สาวซิงซิงเลยนี่
เอ้า ยังบ่ได้ลูกบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่ว่าสาวเนี่ยนี่
เอาสาวคือเป็นจังซี่
สาวแก่สาวเฒ่ามันก็พี่
โอ้ สาวแก่แม่ไม้
มันมันสิสิเบิ่งเบิ่งทายเพิ่นสิจกเงินให้นี่
ปลาเช่นแล้วเสียวแล้วนั่นหมื่นหนึ่งนั่นเอาอีหลีแล้วซื้อเห็นบ่อย่าหนีห่วย
ย่างหนีเด้
อย่าหนีอย่าหนี
มันหลุบ
หนีเงินยังไงบาทนี่
หนีเงินเด้
เอามาขายว่าแม่น
เนาะเอามาขายบ่แล้วว่า อยากได้สิบสามหมื่นสามพันว่าซั่น
เขาเลี้ยงบ่ดีซื้อเนี่ยเขาเลี้ยงดีเว้ย
โอ้มันเป็นงัวเลี้ยงมันบ่มันเป็นงัวเนื้อบ่
จักสิเป็นอย่างแล้วแต่ว่าหันเป็นเนื้อก็เป็นเนื้อ
โอ้ผู้ซื้อเนื้อกับเพชรเนื้อรวด
มันวัวแม่สาว
แต่ว่าผู้ซื้อเลี้ยงก็ได้อยู่
ได้
นี่พี่น้อง
ไปยายเคียนแล้วก็ซื้อได้
ซื้อเด้ซื้อเด้ซื้อเด้บ่ได้ว่าเล่นเด้
แต่ว่าหูมันเบี่ยงข้างหนึ่ง
โอ้เอาไปใส่แกงกินเลี้ยงแล้ว
หูปาดนี้
ผู้พ่อมถ้ามันขาดีก็สิ
ขายว่าขายว่าขายไปได้นี่ซื้อตรงไม้ได้นี่
ไปรถเจ้าหรอกราคาทำนี่
โอ้ยไข่บัดไงพี่น้อง
ปลายสิบสามด้วย
เพิ่นว่าจะได้สิบสามมาสั่นเพิ่นว่าห้าพันมาสั่นตัวนี้ห้าพันขายได้มาสั่นแม่นี่ฮอดหมื่นบ่นี่
บอกว่า
เก้าพันมองห้องหรือขาย
สันก็เต็มแล้ว
โอ้สันเต็มแล้ว เจ้าให้ไลายไปเลย
ยังจะได้ให้กำลังเล็งอยู่นี่
เล่งอยู่บ่ มันเป็นบ่เก่านี่
ขายออกเบิดแล้วก็น้ำท่วมให้น้าแล้วมันมีหมอง
โอ้น้ำท่วมไม่น่ามีหมองผูกเด้เก้าพันบ่หอดหมื่น
สิ้นสันก็เหลือเพื่อ
เนาะแต่สันเดียวกับผูกกายแล้ว ราคาเก้าพันราคาห้องไว้บ่หรือเก้าพันนี่
ได้หลายบ่ รอบแรกมันขายมาได้
รอดแปดเปอร์เซ็นต์
หลายหันหลาย
ให้รอดแปด
นี่ละ
อืมเลยแปดขึ้นมามันบ่ นี่พี่น้องเพิ่นว่าเลย
ขายบานนี้ซื้อ น้อยก็ขาย
เลยแปดขึ้นไปบ่ได้เก้า
นี่ปล่อย
บ่ได้เก้ากับแปดกลัวๆก็ขายได้นี่ตัวนั้นเขาไปตัวนั้นเขาไปในท้องเขาเจ้ายกตัวนี่ตัวนั้นจักบาทตัวนั้น
เดียว
เก้าคือกันนี่ราคาเดียวเพิ่นว่าเก้าพันว่าซั่นพี่น้องเก้าพันแต่ว่าเพิ่นขายบ่ฮอดแปดบ่ฮอดเก้าพันดอกแปดพันจักหน่อยก็ขายได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เจ้าเฮาเนี่ยอยากให้เจ็ดพันหนึ่งบ่เจ้ามันก็สิ
ให้เพิ่นเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าล่ะขายได้บ่ล่ะขายบ่ได้เพิ่นว่า แต่ว่าหันเก้าพันขายได้เลยแปดไปก็ขายมันบ่
เปียดก็ขาย
เออแปดก็ขายเนาะ
มันตัน
ฮะ
มันตัน
ซื้อไปขายหรือซื้อไปเลี้ยงเจ้า
ห่วยซื้อไปขากำไรนี่แหละก็เดี๋ยวเงินร้อยสองร้อย
โอ้ซื้อไปขายครับไรถ้าผู้อ่อนซื้อเลี้ยงเขาซื้อได้เนาะบ่ได้หากำไรผู้ซื้อเลี้ยง คนเลี้ยงบ่ได้หากำไรบ่
เลี้ยงด่วน
โอ้เลี้ยงโดนเอายังมีกำไร
เอาลูกมัน มีแต่ขาดทุนนั่นแหล้ว
โอ้ห้องไว้เก้าพัน
รอดจะบาท
นี่เพิ่นจะให้รอดแปดพันนี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะศูนย์ยังเบอร์โทร
ตัวนั้นรอดแปดขายให้อยู่
เออตัวรถแปลขายเพิ่นว่า
เออก็เริ่มเลื่อมมือกัน
เบอร์โทรเจ้าศูนย์หยังมีบ่มาเบิ่งดู
มีมี
ราคาพี่น้องเขามักนี่แล้วเราโทรหา
มักอยู่เขาเจ้าโทรไปหาเรื่อยอยู่ลงไป
บ่นั่นแหละราคาเขาเจ้าโทรหา เพิ่นว่าแปดพันไปกว่าๆก็ขายแล้วว่าสันแต่ว่ามาเอาเองเด้บ่ได้ส่งเพิ่นว่า
เอารอดสามร้อยไป
รอดสามร้อย
รอดบ่ได้อ้ายรอดบ่ได้
ศูนย์หยังเหรอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
สามสองห้าห้า
สามสองห้าห้าเด้อพี่น้องเด้อหันจะได้ก็โทรเข้ามาโลด
จะให้รอดไปเอ้ยมันตาย
อ่าเพิ่นว่าเทิร์นแปดพันไปนิดหน่อยก็ขายได้เพิ่นว่า
ที่ไล่ก็ให้มันอยู่
สองครับ
โอ้อันนี้ก็เจ็ดพันสองใส่แม่ใส่ลูกมัน
บ่มีลูกหรอกครับมีแต่แม่มันม่านหมดเลยครับ
โอ้แม่นี่ม่านบ่อันนี้ว่าแม่ลูกเพิ่นเนาะ
โบครับ
โอ้เจ็ด
เอาลูกมันออกรายเดือนแล้ว
เจ็ดพันสองราคาห้องต่อได้อีก
ครับตัวอะไรอีกครับ
เด้อพี่น้องเด้อของหมอลำของหมอลำหมอลำใส่หมอลำใส่ยำดอนถ้อยมาเบิ่งเอาโลด
หมอลำเสียมาแล้วดอนถ้อยนะครับ ผู้เดียวโลด
แต่ว่าเบอร์บ่มีดิ
เออบ่มีมาโอ้
ก็ถามหาเอาโลด
เออบ่ทองเยี่ยมอยู่ใส่รถ
เนาะ
บ่เข้าหมอลำอยู่ใส่
เอาหมอลำใส่ยำอยู่ใส่ว่าสันถามหาเพิ่นโลดพี่น้องเจ็ดพันเพิ่นว่าเพิ่นว่าเก้าหมื่นห้าพันเพิ่นเด้พี่น้อง ลูกแม่ยังดี ลูกแรกบ่ลูกแรกลูกสองคนว่าเป็นงัวเลี้ยงอยู่พี่น้องหมื่นห้าพันได้สองตัวเนาะนี่ สูงร้อยสามสิบห้ากับสี่สิบพุ่นลูกก็ลูกแม่หมื่นห้าพันราคาห้องต่อได้อีก มาจากโคมละมือนี่
มาก็บุรีนี่นี่
โอ้บักเล่นี่จักบาทบักเล่นี่
อันนี้ทางเขา
มาน้ำกัดเนาะฮะ ห้าพันซื้อนี่บ่โอ้สิบห้าหมื่นห้าพันเด้พี่น้องว่ามันหาพันซื้อเด้แม่นั่นก็สิบแม่ลูกนั่นก็ก็สิบห้าคือกันเนาะราคาเดียวกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจน่ะโทรเข้ามาเลยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็มาน้ำกันคือกัน อันนี้ยักบาทบักนี่
ให้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้สิบเจ็ดบ่นี่ เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์โทรมาเบอร์เดียวนี่ละมาฮะหมื่นหนึ่งพันโอ้สิบเอ็ดมันเป็นสิบเจ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็ผิดได้อพี่น้องหมื่นเอ็ดได้หมื่นพันเด้
หมื่นพัน
แต่ว่าบ่มีลูกรถตาเนาะ
บ่มีลูก
ลูกบ่มีเพิ่นว่า
แยกออกหลักขาย
เพิ่นแยกลูกขายไปแล้ว ราคาห้องเนาะตาเนาะ
ราคาห้อง
บัดขายสิบ่ฮอดดอกยังสิลดได้อีกอยู่โทรเข้ามาเบอร์นั่นล่ะพี่น้องเพิ่นมานำกัน โอ้ มันมีลูกว่าตา โอ้ท้องว่างบ่ทื่อโตเนาะจักบาทละนี่ตัวละจักบาท
ตัวละสิบสอง
โอ้หมื่นสองพันพี่น้อง เอาไปสมเอาเนาะ
ตอนตัว
มันเคยได้ลูกเราไปฮะได้ลูกว่างตัวเลยเนาะ เพิ่นว่ามันได้ลูกตัวละตัวนี่แหละสูงกว่าสี่ร้อยสามหาเลยพี่น้องความสูงมัน ตัวละหมื่นสองพันพี่น้องว่ามีอายุแล้วล่ะ ราคาห้องต่อรองได้เนาะตาเนาะราคาห้องต่อได้อีกเด้เนาะ
เออได้ก็บ่หลาย
บ่หลายเด้อเพิ่นว่าพอท้องพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ศูนย์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสาม
หกสาม
ห้าหก
ห้าหก
สามสามแปด
สามสามแปดของพอท้องหอยท้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาเบิ่งเอาพี่น้องเพิ่นว่าต่อได้อยู่หันบ่หลายเพิ่นว่า เป็นงัวเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อพระเจ้า
ดีใจ
ต่อรอง
มาเลยเขามายังให้ลุกอยู่
พระเจ้ากำลังต่อรองราคากันอยู่
เขามายังให้ลุกอีกอยู่
บ่เพิ่นว่าจักบาทแล้วนะ
ว่าได้ดอกเดียวมันเจอเดินนั่น
ฮะ เก้าแปดพันเหรอ
เก้าพันสอง
โอ้เก้าพันสองเก้าพันสองว่าซั่นเพิ่นต่อรองราคากันอยู่ในหอยกำลังหุ่มอยู่
เก้าพันสอง
เก้าพันสองร้อย
ตัวซื้อดีใจเด้อบริวารอยู่สภาพนี้เด้อ
พอหอดหมื่น
แม่ลูกบ่ได้นี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
มันคือไทยเกียร์ถอยแล้วบัดนี้
เก้าพันสองเออเอาไปวะ
มึงบอกว่ามึงรู้นี่กูร้อยหนึ่ง
เออ
เก้า
บ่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 เก้าพันสองบ่มึงรู้
แล้ว เอาเต็ม
เต็ม
บ่บ่สองร้อยละ
เอาเต็ม
บ่บ่ไว้คาใบเนี่ย
เอาร้อยหนึ่ง
บ่บ่จะเอาสองร้อยละ
เอา เอาร้อยเดียว
บ่บ่
หายร้อยนี่
ขายรถไปยังเดี๋ยวยังค่าร้อยเดียวยังร้อยเดียวร้อยเดียวอยู่
เอาจริงด้วยนะ
เขาเอาไปแล้วเห็นบ่น่ะ
สวย
มูนี่มูนี่ยืนซับราบไปว่าเขาจะเอาไปแล้ว ซื้อยากไรเขาเจ้าซื้อเอาตัดหนาเลย
นี่นะปะ
มีนี่นี่จักบาท ตัวนี้น้อยนี่จักบาทนี่
ที่พันสอง
สี่พันอันหมูนี่เด้อสินี่
อันนี้ก็เจ็ดพันหานี่
โอ้แม่เบิดเป็นบ่
เธอเธอแม่อันนั้นเป็นแม่ลูกเลยปะ
โอ้อันนี้ อันนี้เจ็ดพันห้าตัวนอกนี่ ตัวนั้นสี่พันสองนี่พี่น้อง อันนั้นเป็นแม่ลูก แม่ลูกน่ะหลายไปได้แม่ลูกน่ะ
แม่ลูกเอาสิบสามหาร้อยปะสองตัวเด้เนื้อแดง
โอ้แดงจึงคืงลูกทกเนาะ
ลูกผู้
ลูกตัวผู้แต่ว่าสีแดงความสูงกว่าสี่ร้อยเท่าไหร่ร้อยเศร้าปะเศร้าหานี่เนาะ
บอบออยู่มั้งแมนบ่
ความสูงของแม่มันแม่
เออ ประมาณนั้นแหละปะ
ร้อยเศร้าหาได้อยู่ความสูงสิบสามบ่ติ
ครับแม่ลูกเด้
แม่ลูกสองตัวนี่
ครับ
นี่สองตัวแดงๆนี่พี่น้องนี่
ฮะ
สองตัวนี่สิบ
เดี๋ยว
สิบสาม
ขายอยู่ไอ้
ตัวนี้สี่พันตัวนี้เจ็ดพันห้องห้อยสวยอุ้ยตายตายนี่เจ็ดพันนี่พี่น้องผู้ใดสนใจเลยมีตัวงามโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์หยังล่ะเบอร์เบอร์โทร
ศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าเนาะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่น้องมีโทรเข้ามาเลย
เจ็ดช่วยด้วย ทางนาทุ่มพุ่นละ
ห้าทุ่มอันนี้แม่ทั้งสองมักเลือกเอาเลยพี่น้อง
มาแค่ใดก็เอา อันนั้นแม่ลูกแล้วทำบอกไปนะ
นี่แม่ลูกนี่สิบสามนี่แม่ลูกนี่
ลูกแรกปะ
ลูกเรียกอย่างดี สีแดงหัวกระหล่น
สี สีเหลืองบอกคือสีแดง
สีแดงเนาะ <laughs> แต่กำลังต่ออยู่พี่น้องต่อเลยสามร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเลยโอ้ตัวบอกใหญ่อยู่พระเจ้าซื้อขายกันแล้วเปลี่ยนเอาแล้วจักบาทละพ่อน่ะ
สิบแปดสองร้อย
โอ้หมื่นแปดพันสองร้อยว่าสันเพิ่นขายองว่า โอ้บ่ฮอดเศร้าเนาะบอกไงเนาะบ่ได้ฮอดเศร้าเลยพี่น้องตัวบอกใหญ่หนึ่งอ้วนอ้วนก็อ้วน เพิ่งได้หมื่นแปดพี่น้องสองร้อยเปอร์เซ็นต์หัวไทยหัวไทยแม่ลูกเนาะห้องไผล่ะครับห้องเฮาบ่บ่แม่นห้องเฮาเนาะไปห้องเฮาตัวใด
จอยนี่
โอ้สองจอยดิเนาะ
เออ นี่แม่ลูกเนี่ย
เป็นแม่ลูกบ่
เออ แยกได้ ยกได้แยกได้
โอ้อีนาบักนาแดนนี่
แมน
ตัวแม่ยังดีตัวลูกเพิ่น
แมนตัวแม่ครับ
ลูกแม่ลูกแม่
แม่ก็ขึ้นแล้วไปสมเดือเลย
แม่นี่สมได้แล้วแมันบ่
ครับผม
นี่ ราคาหลายไปได้ล่ะนี่
หมื่นสามหาร้อยแม่กับลูก
สองตัวนี่
ครับผม
หมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง นี่ลูก ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
ราคาห้อง ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดสี่
เก้าสองเจ็ดสี่พี่น้อง
ครับผมหอยทุ่งครับ
โทรมาโทรมาพี่น้องถึงว่าเลี้ยงอยู่ว่าแม่นี่ก็สมแล้วเรียบร้อยว่าล่ะแต่ว่าลูกครับผม แต่ว่าลูกคนหลาย แม่นลูกมันบ่ของอีเล่อยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่เห็น
นั่นเอิ้นสิบสามห้าร้อย
ตัวนอนน่ะ
เออ
โอ
บ่ได้กี่ไร่เด้อพ่อ
้ เนาะเป็นงัวเลี้ยง
มันเป็นวัวเลี้ยงนะ
โอ้ นี่พี่น้องสิบสิบหกว่าที่ตัวนี้
ครับเอิ้นราคาสิบหกครับ
ร้อยสูงร้อยเศร้าหาเนาะ
ประมาณนั้นแหละพ่อ
ร้อยเศร้าหาความสูง
แม่แม่แดงงามแต่เป็นตะเลี้ยงพร้อม
แม่นี่ก็ร้อยเศร้าหาคือกันเป็นตะเลี้ยงสิบสามว่าที่แม่นี่
สิบสามห้าร้อยพ่อเอิ้น
แม่นี่สิบแม่นี่สิบสามหาร้อยราคาห้องต่อรองได้อันนี้สิบหก
ผู้นี้เอิ้นว่าง่ายครับว่าอันนั้นต่อรองกันเอา
เนาะอันแม่นี่เดี๋ยวบางนี่เดี๋ยวบักเทิกบ่นี่
โอ้ยเทิกนี่อีพ่อเราจะได้อันเราเอิ้นสิบสี่
คนละเจ้า
คนละเจ้า
โอ้ของเฮามีสองตัว
ของผมมีคมนี่
โอ้อันนี้แม่ลูก
ครับจะขายแต่ลูกเพิ่นดอก
ขายแต่ลูกมันบ่
เพราะว่าแม่เพิ่นขับแล้วครับ
โอ้
ผมจะเอาเมื่อคุณไว้สักก่อน
โอ้ขายแต่ลูกแต่ว่าแม่ว่าขาย ลูกมันตักบาทลูกมันน่ะ
ลูกมันสิบสองห้าร้อยครับ
โอ้อ้วนดีเนาะลูกตัวผู้โอ้อ้วนอยู่หมื่นสองพันห้าร้อยขายแต่ลูกแม่บ่ขาย
ค่าตัวครับ ราคาตัว
ราคายังต่อได้อีกอยู่
แม่น
อันหมูหนังบ่แม่นของเฮา
บัวครับบัว
ของเฮามีแค่นี้เนาะ
ครับผม
ห้อยป่องพี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
แปดสามเก้าหนึ่ง
แปดสามเก้าหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อ
โทรเอาครับโทรเอา
สนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง โทรมาสอบถามมาต่อรองมาเพิ่น
ตามไป
สามเท่าไหร่สาม สามหมื่นสี่พันตัวเถิกพี่น้องมาจากตัว
แม่นเบิด
โอ้อันนั้นเถิกหลังก็แม่น
แม่นครับ
จักบาทเถิกนั่น
ซึ่งนั่นก็ข้าวซี่ครับ
โอ้สองหมื่นสี่พี่น้องตัวนี้ เป็นงัวเถิก อันนี้สามสิบสี่อันหมูน้อยนี่เดี๋ยวสันหมูน้อยๆนี่
คู่น้อยๆนี่ครับแม่นครับแพ็คคู่
จักบาทนี่ โอ้แพ็คคู
แพ็คคู่ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวน้อยก็ตัวน้อยนั่น
ครับ
น้อยกับน้อยนั่นเท่าไหร่
น้อยครับแม่นาง เปิดไว้หมื่นสี่ครับ
โอ้หมื่นสี่พันตัวละเจ็ดพันเนาะสองตัวได้พี่น้องหมื่นสี่
ครับสองตัว แล้วตัวนี้ตัวลำยาวๆนี่ก็
แม่เง่าเง่านี่เท่าไหร่นี่
เปิดไว้สิบเอ็ดห้าร้อยครับ
โอ้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
นี่พี่น้องเป็นแม่สาว แม่นางหมื่นหนึ่งพัน
พร้อมพร้อมผสมครับ
พร้อมผสมหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ
ครับแม่น
ราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยสำเร็จ ผู้ใดสนใจก็โทรโทรเข้ามาพี่น้อง นี่เป็นง้อน้อยสิบสี่บาท
ครับ
สองตัวนี่
ลองตัวนี้ครับ
เนาะว่านั้นสิบเอ็ดห้าร้อย
ครับ
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ อีกคู่หนึ่ง
อันหมูนี่ก็แม่นบ่อันเป็นแม่ลูกนี่บ่
แม่นครับ เอ้ยกับน้อง
โอ้เรื่อยน้อง สมเราไปแม่เพิ่น
สมแล้วครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่แม่
ร้อยสี่
เพิ่นว่าร้อยสี่บวกบวกมันได้ลูกจักตัวนี่ฮะ
ลูกแรกครับ
เป็นว่าลูกลูกแรก
สิมาล่ะสมแล้ว
ลูกสองสมแล้วเรียบร้อยเนาะ
สมแล้วเรียบร้อย
ราคาราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องแม่บอกใหญ่แม่นี่แม่สาวด้วยเนาะ
แม่แม่นางครับ แม่นางสมแล้วผ่าน
แม่สาว ผ่านรอบแล้ว
ได้สามเดือนแล้วครับ
นี่
ล่วงมึงแล้ว
โอ้ประกันท้องแล้ว
ประกันท้องได้แล้วครับตัวนี้
อืมสมยังเอาไว้ตัวนี้
เอ่อเพิ่นผสมปศุสัตว์ครับ
โอ้สมอันใบปศุสัตว์ใบ
ครับ มีใบอยู่
สูงเนาะสูงเท่าไหร่ร้อยสามเท่าไหร่
ร้อยร้อยสี่คือกันครับแม่น
ร้อยสี่เลยเนาะ ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้สิบแปดครับแม่น
หมื่นแปดคือกัน
ครับ
ราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยสำเร็จเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เก้าหกสี่สาม
เก้าหกสี่สามพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา เป็นง้อเอฟเด้อพี่น้องรถเอฟเลยดินี่แม่นี่ง้อเอฟเอาโทรเข้ามาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อสูงจนเทิน
สงสัยนี่เด้นี่นี่ซุ้มขายยาวๆหกพันหาครับหกพันหา
บ่ หกหกพันห้า
เอาหกห้าร้อย
โอ้สองหมื่นหกพันห้าร้อยว่าซั่นทั้งสูงทั้งใหญ่เศร้าหกพี่น้องแต่กี้มันสามสี่หมื่นพุ่นเด้ช่วงนี้ราคาง้อมันบ่แพงสิได้ลูกก็สิประมาณสองบ่สองก็สองหนึ่งหรือสองนี่แหละเพราะว่าเขายังไม่ยาวไปเลย แต่ว่าสูงร้อยห้าสิบกว่าพุ่นท้องห้อยท้องไส้สองหมื่นห้าพันโอ้แต่ว่าเบอร์เบอร์ใดเจ้าของมันเบอร์อยู่ พี่น้องของห้อยทงไส้ด้วยพี่น้องเด้อคันผู้ใดมีเบอร์เพิ่นก็โทรหาเพิ่นโลดก็เห็นเจ้าของเพิ่น แม่นี่ก็แม่ใหญ่ๆอยู่ แม่นางพี่น้องแต่ว่าเจ้าของคือบ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าเหรอเจ้าของบ่อยู่บ่ขายแล้วบ่ฝาโกนี่
ยัง
โอ้มันม่านบ่
นั่น
ม่านทองนี่ติโอ้มันได้ลูกจักโตแล้วนี่ ลูกสองที่สามในท้องนี่เนาะ
สามนาที
ประกันม่านบ่เหรอ
ประกันจบเลย
โอ้ตกให้เบิ่งโลดมันบ่จักบาทอะราคามัน
ห้องนี้
อ่า
สามห้าร้อย
โอ้หมื่นสามพันห้าร้อยราคาห้องเป็นว่าม่านว่าซั่นราคานี่ได้ส่งบ่นี่
ผมมีรถอยู่แล้ว
โอ้บ่ได้มีรถส่งลงมาเอาเองเนาะ
เออ
นี่พี่น้องสิบสามห้าร้อยว่าซั่นของผู้ใหญ่โก
ส่งได้โลละสิบเจ็ดบาทอยู่ใช้ก็ตาม
เดนี่
อ่า
นั่นละ
เบอร์เฮาเบอร์ไหนบ้านนี่ศูนย์
เดี๋ยวหาก็
หาเบอร์กันพี่น้องสิบสิบสิบสามห้าร้อยว่าซั่นแม่นบ่
สามห้าร้อยนี่
สามห้าร้อยราคาห้องต่อได้ต่อรองเอา
เออตัวเด็กน้อย
เพิ่นว่ามันม่านน่ะเด้เพิ่นว่า
มาละประกันร่อง
ประกันแล้ว
ร่วงเลย
เนาะ
ใส่พอใดลงพอใด
หมามันแดง
อ่า
บามันแดงเด้อลูกเด้อ
ว่าบ้านแดงเพิ่นว่า
รับประกันความแดงบ่แดงเอามาขึ้นรถเนาะ
ได้จักเดือนแล้วแล้วฟ้องมันเหรอ
เออคืนเลยแหล้ว
โอ้
แม่เราบ่เบื่อห้อง
เบอร์ตัวใดเบอร์เฮาเบอร์ตัวใดล่ะ
โอ้ยแม่น เออ
นั่นละเบอร์เจ้า
เสียสมบูรณ์สอง
เป็นเจ้าของบ่ล่ะ
แม่นบ่
บ่แม่น
ว่า
ที่เบือนหู
หาเบอร์อยู่บ้านนี่โอ้สิบสามห้าร้อย
หมดแล้วได้บานนี่
เบิดละเบอร์เฮียละบันเพราะมันสิบเอ็ดตัวคู่งวดก่อนน่ะเด้อ
ให้สิบเอ็ดมันบ่ลุงโกยอะ
ให้สิบเอ็ดตัวเด้อเบอร์โทรศัพท์บ้านเขามีสิบตัวเรามีสิบเอ็ดพุ่นน่ะกักซิมใดพุ่นเราให้นี่พี่น้องเบิ่นว่ามันม่านเลยผู้ใหญ่โกหมู่สองท้องมันก็ใหญ่อยู่พี่น้องเพิ่นหาเบอร์อยู่ว่าเพิ่นหาท่องหาเล็กว่าแม่นเอาให้ผู้อื่นเบิดแล้วบ่เจ้าของเราบ่ได้เอาไว้
มันเฮียนี่แล้วแม่นเป็นเครื่องได้
โอ้บ่ได้จดไว้ในเจ้าของบ่ซั่น
บ่ได้จด
เด้โกสองนี่
เออโกโก
ไม่ใช่
นี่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 โกสองนี่
เอาเบอร์เบอร์มา
เอาเอานั่นนี่ให้บอกนี่
ศูนย์หยังล่ะสิบเอ็ดตัว
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
ห้าสี่สามหนึ่ง
ห้าสี่สามหนึ่ง
หอยโกเต่างอย
เนาะ ผู้ใหญ่โกเด้อพี่น้องเด้อหมู่สองบ้านจันเพ็ญเพิ่นว่า
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้บอก
เอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรมาเลยผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
นี่เนาะ
กินยาดีได้แม่นี่ปวดปวดอยู่จักเจ้าของคนอยู่ใส่บ่เห็นเจ้าของ เอาเมื่อเขาเจ้าสิซื้ออยู่หึเขาเจ้า
ว่าว่าว่า
เขาเจ้าสิซื้ออยู่คือเจ้าเมื่อ
ช่องความ
โอ้
นะเอาสามพัน
สามพัน
เออสวยมากอะสามพันอีกเก่าอะล่ะ
สามพันเนี่ยจะตีหาคุณโอ้ยว่าได้ขายกับเมื่อเมื่อ
มันดอกมันยังหัว
สาวบริสุทธิ์พุทธฟังแล้วอะ
วาย
แล้วว่าไอ้ครับ
ฮะ
สองพันเก้าก็สิขายอยู่ติ
ใช้เบอร์เจ้าเบอร์เลย
เออเออเออสูสี
สูสีติ
ศูนย์เก้า
โอ้
ไว้เขาก็ซื้อว่าเนาะ
สาวบริสุทธิ์พุทธฟังแล้วอะนี่ได้
บอกเขาว่าในเฮ็ดเต็มหลังหนึ่ง
เอาไปว่าว่าอยู่ในป่ามันเลย
ง้ออยู่ในป่าบ่เก็บได้หลายจะได้สิบสามมาสั่น
หกพันเลย
มีหกพันบ่นี่
เออ
จะได้จักบาทบ่นี่
เออผมอยากได้เก้าพันหา
โอ้จะได้เก้าพันหาเขาให้หกพัน
เขาให้หกพันมันก็ขายบุเป็นแล้ว
โอ้คันขายถือได้ขายมันบ่
ขายหึงก็ได้ขาย
โอ้ครับครับครับขายขาดทุนน่ะเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่าจะได้เก้าพันมาสั่นมันม่านบ่ล่ะนี่
บ่
บ่ม่าน
บ่ได้มา
เคยได้ลูกบ่บัดนี้
ว่าได้ลูกสองแล้ว
เฮ้ยแล้ว
ลูกสอง
ได้เฉลยซองตัวนะครับเฮ้ยผมเป็น
ได้โอ้มันได้เท่าละสองบ่
บอกครับมันได้เฉลยซองบ่ได้เฉลย
บ่
โอ้เพิ่นว่ามันได้เท่าละสอง
บ่ได้แค่โตนั่นแหละ
เก้าพันนี่ขายได้
เออเก้าพัน
หรือต่ำกว่าหันก็ได้อยู่
ต่ำกว่าหันเล็กน้อยก็ได้อยู่
โอ้ต่ำกว่าหันหน่อยหนึงก็ได้เห็นบ่แต่ว่าหันต่ำกว่าหันหลายหันบ่ได้
ต่ำกว่าหันหลายบ่ได้
ส่งก็บ่ไปส่งหรือไปอยู่
ไปบ่ได้
บ่มีรถหรือมีอยู่
บ่มีรถน้ำอีก
มันมีสีตานะครับ
โอ้สีตาบ่โอ้มันมีสีตาพี่น้องเพิ่นว่า
หายากแล้วมันบ่คือบ่ลง
ว่าสีตาหายากเด้อเพิ่นว่านะพี่บ่
อันนี้เราก็ต้องว่าว่าเก้าพันหานะ
เนาะ
แพ้น้ำสีตา
แค่น้ำตามันนี่ติเก้าพัน
แต่ว่ามันเห็นหุ้งสองตาเท่านั้น
เก้าพันห้าร้อยราคาห้องไว้
ราคาห้องไว้
จังต่อเอาห้องห้อยต่อยบ่ฮึ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้สนใจโทรเข้ามาเลย
ตาแต้มแต้มจับ
พระเจ้าว่ามาบ่ได้ขายว่าสันมิแต่ว่าก็มายืนเฝ้ากันอยู่พี่น้องมันเป็นหยังคือบ่ได้ขาย คนซื้อบ่มีบ่มีคนซื้อมีแต่คนเอามาขายไทยบ้านก็อยากขายออกมาไทยบ้านก็สิขายไทยในห้อยก็สิขายมีแต่คนขายคนซื้อบ่มี มันก็เลยยืนคือเก่าพี่น้อง แก่มากก็แก่เมื่อแก่มากก็แก่เมื่ออยู่จังซี่ หันหันเขาเจ้าซื้ออยู่หันซื้อตัวมันถือหันถึกถือขายขาดทุนเขาเจ้าซื้อหันขายแพงๆเขาเจ้าบ่ซื้อพี่น้องตลาดช่วงเขาหนาฝนแห้งแย่ไปหนานี่พี่น้องโอ้ละบาดนี่ล่อออกพรรษาลาพระเจ้าพุ่นเด้บาดนี่จังสีอันนั้น แต่ว่าช่วงนี้ก็แล้วแล้วล่ะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องว่ามื้อนี้ก็ได้บ่มีหยังหลายดอก ตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านดอนถ้อย ว่าหลายอยู่แต่ว่ามันหันบ่มีโตเป็นตะเลียงปานใดหันตัวใดมันงามมันผัดแพงก็พี่น้องเด้อ ตอนนี้พี่น้องหนาแดงนี่ราคาอะไรไปเลยนี่
ซ้ำกันเบิดครับลุง
โอ้สี่พันห้า
ครับ เปิดไปสี่ปัญหา
ตัวนั้นก็แม่นบ่นั่นน่ะ
แมน
โอ้นั่นก็สี่พันห้า
สี่ปัญหาสี่ปัญหาสี่
อันนี้ก็แม่นสี่พันห้าโอ้นี่พี่น้อง เป็นงวดไทยมันสมไปแม่นี่
เชิงมาแล้วล่ะครับ
โอ้สี่พันห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันเป็นงัวคอก
สูง เนาะนี่ก็สี่พันห้าบักเถิกอันนั้นก็สี่พันห้านั่นสามโตวราคาห้องต่อรองเอาพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
แปดสองเจ็ดสี่
แปดสองเจ็ดสี่ห้อยพ่นเซกาพี่น้อง เป็นงวดไทยงวดไทยสี่พันห้าตัวละ
จะซื้อพ่อไปกินหยาไว้นะครับ
เนาะ ตัวละได้พี่น้องสี่พันห้ามโหหาพันเด้นี่ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อห้องราคาห้องเศร้าหาแม่บอกไง แต่ว่าสายหู เป็นงัวหูพี่น้อง
ได้ได้ครับ
สองหมื่นห้าพันราคาห้อง หูยาวขนาดละ